สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมแม่เอง วันนี้ก็จะมาสอน แนะนำของทำผลิต เลเวล 53 ถึง 106 ครั้งก่อนทำถึงเลเวล 53 ไว้ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ให้ลูกกิวไปช่วยแคปภาพพวก monster มาให้ เพราะขี้เกียจเดิน อันนี้ก็จะมีปิโย กับหลอด ใช่ โอเค เรามาเริ่มกันเลย อัดคลิปตอนเที่ยงคืนกว่า นี่ ครั้งก่อน โอเค อยู่ไหนว่า นี่ ถัดจากเลเวล 53 มาก็ ไป drop ชวัตต่อเลย ชวัตก็ drop จากบอสเฮลิออด อยู่ณเมืองวิโบ drop ชวัตเสร็จแล้วก็ให้ถึงเวล 54 พอ 55 ก็ได้ แล้วมา drop นี่ต่อ เศษเกาะสีแดงสด ก็จะอยู่กับเฮลิออดเหมือนเดิม แบบ drop ชวัตเสร็จก็จะได้พวกขยะมา อันนี้เป็นขยะหนึ่งตกง่ายมาก โอเค แล้วของต่อไปก็ ลืมบอก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ทำถึงเลเวล 58 เลยนะ แล้วก็อันต่อไป เลย อันต่อไปนี่ก็เกาะที่แตกแล้ว drop จากเทโท ที่เมืองเคลย่า เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไว้ให้ โอเค อันนี้ทำถึงเลเวล 68 โอเค แล้วก็ชิ้นต่อไป อันนี้ตกง่ายนะ เกาะที่แตกแล้วตกง่าย ต่อไปก็จะเป็น พลังงานพังแล้ว drop จากลูน ก็อยู่ map กับเทโทแหละ อันนี้ตกง่าย เป็นขยะแบบตกง่ายมาก โอเค อันต่อไปก็ จะมาครับ อยู่ไหนเอ่ย อะไรมาหรือยัง นี่ ให้มิทริล จะมาครับอันนี้ เหล็กดามัสใกล้กับมิทริล ก็จะขุด ที่สปากัสนะ จะ drop ง่ายมาก เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไว้ให้ โอเค ด้านต่อไป ลูกกิวก็จะยิกยิกยุกยิกกันอยู่ข้างหลังนะ ต่อไปก็ อยู่ไหนเอ่ย นี่ อันนี้ drop จากบอส กังคาคุ อยู่ที่เมืองมินาอุระ เป็นขยะหนึ่ง ตกง่ายมาก บอสก็ตีง่าย ง่ายอยู่แหละ เดี๋ยวนี้ ก็ยาวๆถึงเลเวล 90 เลย แล้วก็อันต่อไป
อ้อเจอละ อันต่อไปก็จะมาทำ ฮิฮิอิโรคาเนะ อันนี้ก็โอริขั้นคุมแนะนำให้ซื้อเอา ตอนนี้มันถูกละกองละ300,000กว่าบาทเองเอ้ยก้อนละ300,000กว่าบาท กองนึงก็30กว่า M พอค้าเสร็จเนี่ยก็ขายลงเกาะไปเลยฮิฮิเนี่ย ก็ขายลงเกาะได้ 10M มั้งเดี๋ยวนี้ ก็ได้กำไรคืนเยอะนะ เสร็จแล้วก็อันต่อไป อันนี้ทำถึงเลเวล 95 หรือถ้าใครแบบอยากทำแต่นี้ก็ยาวๆถึง เวล 99 ได้เลย อันต่อไปก็จะเป็น เซรามิก ใช้เศษเกาะสีเงิน drop จากบอสเมซาลูน่า เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไปให้ ผมลืมเมืองละ โอเค อันนี้ก็จะเวลถึงเวล 106 โอเค วันเนี้ยพอแค่นี้ละ วันหน้าเดี๋ยวก็จะมาทำให้สุดไปเลยถึงเลเวล 130 ก็คือตันในการผลิตตอนนี้ วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ